สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกินกิ้นกินจากช่องนอนเช้าสตูดิโอนะครับ คนครับวันนี้เป็ดได้ ของกินเล่นใหม่มานะครับ คือผักกรอบนะครับทุกคนซึ่งเป็ดก็ไม่แน่ใจหรอกว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เป็ดก็ลองซื้อมาดูว่ามันจะอร่อยไหมเพราะว่าเห็นเขารีวิวเห็นเขากินเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชิมดูว่าผักกรอบที่เราสั่งมาเนี่ย จะอร่อยหรือไม่อร่อยเดี๋ยวเป็ดจะรีวิวตามจริงนะทุกคนนะเพราะว่าไม่มีใครจ้างสปอนนะครับ <laughs> โอเคครับทุกคน เราได้มาเป็นห่อแบบนี้นะครับ เป็ดนะซื้อได้ห่อละแปดสิบเก้าบาทครับผมมันจะอยู่วิ่งระหว่างเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเก้า หนึ่งร้อยอะไรอย่างนี้แหละมั้งห่อราคาประมาณนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบกรัม อืม มันเป็นอย่างนี้ทุกคน เออ มีอะไรหลายอย่างมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวเราลองเทก่อน มีอะไรอีกอ่ะ ยังไงอ่ะ เป็ดขออนุญาตไม่เทหมดนะเพราะว่าเป็ดหรือว่าจะเทหมดดีวะ เทหมดก็ได้อ่ะ เดี๋ยวไปล้างมือก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมากินกันดู ทุกคนครับ มันได้ผักกรอบมาแบบนี้นะครับเป็ดไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรบ้างนะแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ อืม แล้วก็ มันก็จะมีหลายอย่างเดี๋ยวไปดูก่อนอันนี้เป็ดคิดว่าน่าจะเป็นลูกท้อ อันนี้น่าจะลูกท้อนะครับ เขาเรียกว่าเอ้ยไม่ใช่ลูกท้อพุทรา ทำไมมันไม่กรอบเลยอ่ะ อืม แต่ว่าพุทราอร่อย อันนี้กล้วย แอบแข็ง อืม มันม่วงครับทุกคน อืม ผมชอบมันม่วง รสชาติเหมือนเฟรนช์ฟรายเลย แต่ว่า แอบแข็งอยู่นะมือ แอบแข็งอยู่นะ อืม อันนี้น่าจะเป็นมันฝรั่ง อืม อืม อันเนี้ยเป็นกระเจี๊ยบ เดี๋ยวเรามาดูกัน เห็นเขารีวิวบอกว่าอันเนี้ยกรอบที่สุด อันนี้กรอบที่สุด อืม รสชาติไม่อร่อยเท่าไหร่ แต่กรอบที่สุดอร่อย แบบไม่ใช่กรอบที่สุดอร่อย กรอบที่สุดแล้วมันกินง่าย อืม รู้ไหมว่าเป็ดกลัวอะไรที่สุด เป็ดกลัวแครอทจะแข็ง เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ไม่แข็ง อืม อืมอืม แครอทไม่แข็งเท่ากล้วยอ่ะ แต่ว่าแอบไม่ชอบกลิ่นแครอทเลยอ่ะ อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ <coughs> บีทรูทหรอ แข็งไหมวะ เฮ้ย หรือว่าแตงกวา แตงกวาหรือบีทรูทอ่ะ ใครรู้บอกหน่อย ไม่ค่อยชอบรสชาติมันเท่าไหร่ มันฮะ เหมือนเฟรนช์ฟรายเลยอะ ไม่ใช่แค่สีเหมือน รสชาติก็เป๊ะเลย อารมณ์เหมือนเปลี่ยนจากเฟรนช์ฟรายทอด มาเป็นเฟรนช์ฟรายอบกรอบอะครับ อันนี้เป็นไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ รสชาติไม่แย่แต่ไม่ชอบ อืม เสียงมอไซค์ดังมาก นี่ขนาดอัดตอนประมาณสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะ อืม พุทรา พุทราเป็นอะไรที่กรอบน้อยที่สุด แต่อร่อยมาก ชอบ เขามีอะไรอีกอ่ะ อืม เดี๋ยวพุทราชิ้นนี้จะเก็บไว้เป็นชิ้นตบท้ายล้างปาก เพราะว่ามันมีความหวาน อันอื่นมันจะแบบ ไม่หวานเท่าไหร่ มันม่วง อืม มีเศษเสี้ยวขนุนมา อืม อืม มันม่วงชิ้นนี้แข็ง อีเหี้ย ขอโทษที่พูดคำหยาบแล้ว มันแข็งมากเลย อืม ถ้าเป็นชิ้นบางๆแบบเนี้ย มันจะกรอบ มันจะไม่แข็ง ขอถอนคำพูดได้ไหม แข็งอยู่ดีอะ เดี๋ยวไปจะตบชิ้นสุดท้ายนะครับ พุทราจีน ตบหวานๆนิดนึง กินไม่หมดหรอก เอาไว้กินเล่นเวลาดูหนังดีกว่าเนาะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ คลิปหน้าเป็ดจะพาทุกคนมาลองชิมอะไรหรือว่าแบบมาทำเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ กินอะไรอีกนะครับ ก็รอติดตามเป็ดได้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนอนเช้าสตูดิโอ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook นอนเช้าสตูดิโอด้วยนะครับ วันนี้เป็ดต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ